อ่านี่ค่ะหม่อนเห็นไหมคะหม่อนวันนี้คุณยายมาให้ชมหม่อน เนี่ยค่ะ แดงเต็มต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะหม่อนคุณยาย เนี่ยค่ะออกทุกกิ่งทุกก้านจากที่เราใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ ข้าวสารนะคะเห็นไหมคะ ใช้หลายสูตรค่ะแต่คุณยายจะลองใช้จุลินทรีย์น้ำหมักข้าวสารแล้วพอดีว่ามีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้คุณยายทำให้ดูว่าส่วนผสมอย่างไรใช้อย่างไรทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้คุณยายจะจัดทำให้นะคะ ไปค่ะไปทำกันค่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะมาอีกแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะลูกๆหลานๆทุกคนที่เข้ามารับชมยายนะคะขอกราบขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ได้รับชมและติดตามคุณยาย มีข้อผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยกันนะคะ สูตรที่คุณยายทำแต่ละสูตรเนี่ยเป็นสูตรที่คุณยายทำและ ใช้ได้ผลแล้วคุณยายก็เลยมาบอกต่อทุกๆคนค่ะวันนี้ก็เช่นกันนะคะมีอีกหนึ่งสูตรค่ะ มีน้องถามว่าทำแบบไหนสูตรจุลินทรีย์ข้าวสาร ถึงได้แดง และมีประสิทธิภาพ เนี่ยค่ะสูตรนี้วันนี้คุณยายก็เลยมาทำให้ดูให้ชมกันนะคะ วันนี้คุณยายก็มีข้าว ใครจะใช้ข้าวอะไรก็ได้นะคะข้าวสาร เอ่อหรือปลายข้าวหรือ ข้าวอะไรก็ได้ข้าวสารขอให้เป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารคุณยายจะใช้หนึ่งกิโลนะคะแล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวด นะคะสูตรของคุณยายแล้วก็ น้ำ น้ำสิบลิตร อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะสิบลิตรพอดีว่าขออนุญาตเสียงสุนัขค่ะเห่า ข้าวสารนี่ไม่ต้องซาวไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ฉีกแล้วก็ใส่ถุง ได้เลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำการทดการวิธีการทำจุลินทรีย์ข้าวสารของคุณยายค่ะค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะข้าวสารนะคะ ฉีกข้าวสารเลยค่ะน้ำสิบลิตรนะคะข้าวสาร พอดีลืมเอากรรไกรลงมาค่ะไม่ยากไม่เย็นสำหรับคุณยาย เขามีรอยฉีกให้อยู่แล้ว ขออนุญาตความไม่เรียบร้อยของคุณยายนะคะ พอดีลืมค่ะเนี่ยค่ะข้าวสาร แล้วก็หมักไว้สักหนึ่งเดือนหรือสองอาทิตย์เขาจะแดง พอแดงแล้วเราก็เริ่มใช้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งค่ะเติมได้ทุกวันสามารถเติมได้ทุกวันเมื่อเขาแดงแล้ว เนี่ยค่ะ เทใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องซาวนะคะใช้ปลายข้าวก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมด ทำครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะสาเหตุที่ว่า เราเติม น้ำซาวข้าวลงไปได้นะคะน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งค่ะ พอใส่ไปแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆอ่ะมาใกล้ๆให้ทุกคนได้ดู เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ ขออนุญาตนะคะ จะได้มองเห็นกันทุกๆคน
เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวด คุณยายใช้หนึ่งขวดนี้เลยนะคะ เที่ยวที่แล้ว เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตั้งไม่ได้ปิดฝานะคะ ตั้งตากแดดไว้เลยค่ะ ตั้งในที่ร่มก็ได้ หรือจะใน กลางแดดก็ได้ค่ะ ในที่ร่มแต่อย่าพอฝนมาเราก็ปิดหน่อย ถ้าฝนมาตกลงไปนะคะ ความเจือจางก็จะหมดไปกับสายฝน เราต้องปิดค่ะ เพื่อไม่ให้ ออกล้นออก ถ้าตกตกหนักๆ มันก็จะล้นออกนอกถัง ถ้านั่นถ้าตกไม่หนักมันก็จะเจือจาง แล้วก็ปิดฝาซะหน่อยนะคะ หรือใครจะปิดฝาก็ได้ แต่คุณยายไม่ได้ปิดฝา คุณยายตั้งตากแดดไว้ เขาก็แดง เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ใช้รดน้ำต้นไม้พืชผักของเราทั้งฉีดทั้งพ่นได้หมดค่ะ เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะเพื่อน ทิ้งไว้สักสองอาทิตย์ พออย่างนี้เราเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งไปเติมน้ำซาวข้าวนะคะ ให้เขาแดงก่อนสองอาทิตย์แล้วค่อยเติมน้ำซาวข้าว ช่วงนี้เรายังไม่ต้องเติมค่ะ ปล่อยเขาจะมีกลิ่น จะมีกลิ่นเปรี้ยวเหมือนข้าวบูดหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราในเมื่อเราทำ จุลินทรีย์น้ำหมักก็ต้องมีกลิ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าบ้านติดๆก็ ปิดฝาให้หน่อย แต่ไม่ละค่ะ เนี่ยค่ะ เราคนไว้เรียบร้อย คนให้ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ไปตั้ง เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูถังเดิมของคุณยายนะคะ กระมังเดิม ลดลงเพราะว่าคุณยายตั้งตากแดดไว้เขาคงระเหยมั้ง แล้วเราก็ใช้รดด้วย แค่นี้แหละค่ะ สองอาทิตย์แล้วเราก็มาใช้กัน ไม่ต้องตักข้าวออกนะคะ ข้าวเราก็ทิ้งไว้ในนี้เลย เนี่ยค่ะ สูตรง่ายๆ สูตรภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละค่ะ ต้นไม้งาม กินก็ปลอดภัย เห็นไหมคะ พอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณยายจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างที่ ถ้าแดงแล้วเนี่ย เม็ดข้าวข้างในจะ เป็นเหมือนเปลือกเลยค่ะ นี่คือจุลินทรีย์ข้าวสารนะคะ ใช้ได้ดี ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุลินจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วมานี่เลยค่ะ
แล้วกันนะคะ
อันนี้จุลินทรีย์ที่เป็นแล้วที่คุณยายทำมาแล้วเป็นแล้วเห็นไหมคะ เปลือกข้าวสารเขา ตอนนี้จะไม่มีนั่นแล้วนะคะ จะเละแล้วเห็นไหมคะ เละเลย จับแค่นี้ก็เละแล้ว เขาก็ยังเป็นอาหารให้ยังแดงอยู่นะคะ เห็นไหมคะ คุณยายใช้ตลอด เนี่ยค่ะ เติมขนาดเติมแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ ทำใช้นะเพื่อนๆได้ผลค่ะ นี่เห็นไหมคะ คุณยายจะไม่ผสมกันนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่า ถังใหม่ที่คุณยายทำเนี่ยเขาแดงแล้วจริงๆเพื่อนๆเก็บก่อนค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะตั้งคู่กันไว้อย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ก็อันใหม่ และอันนั้นก็คืออันเก่าที่เราทำจะไม่ผสม จะไม่เอาอันเก่ามาผสมใหม่ เราต้องการให้เพื่อนๆดูว่าเขาสามารถแดงได้ จุลินทรีย์นะคะ เพราะเราใส่นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวคือจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ช่วยย่อยสลาย ข้าวสาร ข้าวสารก็มีวิตามินเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งโปรตีน แป้งอยู่ในนี้พร้อม เราก็มาเป็นจุลินทรีย์เพื่อมาใช้กับราดรส พืชผักของเราให้เจริญงอกงาม เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ตัวนี้ช่วยดีนักแล นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พืชผักคุณยายก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ <laughs> นี่ค่ะมะละกอ ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วค่ะ อันนี้ก็สูตรเพี้ยไม่มีแล้วเห็นไหมคะ นี่งามดีจังเลย แคที่คุณยายทำไว้ ไม่มีเพี้ยแล้วค่ะ เพี้ยหายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ งามเอางามเอาอยู่ใกล้มือหน่อยก็ได้ผลประโยชน์กับเขาหน่อยอันนี้ เนี่ยค่ะ เริ่มแตกดอก ดอกเริ่มออกแล้วเห็นไหมคะ ปุ่มทุกปุ่มจะมีดอก นี่คือน้ำจุลินทรีย์ ก็คือพริกใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ พริกม่วงของคุณยายเริ่มแตกเยอะแล้วค่ะ ขึ้นเยอะแล้วเห็นไหมคะ นี่พริกม่วงนะคะ เห็นไหมคะ จากวันนั้นที่คุณยายบอก วันนี้เขาเริ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ